สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดพี่น้องอ่อนซ้อนอู้เห็ดสะออน เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลือง แถวบ้านเพิ่นก็เอิ้นเห็ดผึ้งหญ้าป้องจ้า ลาง ลางบ้านก็เอิ้นเห็ด เห็ดผึ้งเหลือง เห็ด เห็ดผึ้งขมิ้น หน้าก็บ่ทันล้าง เดี๋ยวหยับขึ้นจักหน่อย เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ปานเห็ดปลูกจ้า ปานเห็ดปลูกพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็ว่าป๊าด สะออนซอนซาดสะออนคักพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จ้า จั่งแม่นดอกงามคักเบิ่งแหน่ บ่แม่นเห็ดปลูกเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดธรรมชาติจ้า เบิ่งขาเพิ่นติล่ะ อ่อนอ่อนเลยพี่น้อง อู้ย งามคักอ่อนซอน ล้างไว้จ้า แกงแล้วหม้อหนึ่ง ลวกไว้แล้วอีกหม้อหนึ่ง อัน อันนี้ก็สิล้างลวกไว้คือกัน มาล้างเห็ดนำกันพี่น้อง อู้อู้ งามคัก เนี่ย ดอกใหญ่ปานเห็ดปลูกจ้า หน้าก็บ่ทันล้างดอก เฮ็ดเวียกบ่ทันแล้ว แหน่ อ่อนอ่อนเลยพี่น้อง แกงแซ่บแซ่บ บ้านพี่น้องเห็ดออกไปน้อ เห็ดออกที่ทางพี้ไป ลางบ้านเห็นเห็ดระโงกพี่น้อง อู้ย บ้านตักก็บ่ทันได้ออกเดะเห็ดระโงกอะ ออกแต่เห็ดผึ้งอันนี้ก่อน เห็ดยูคาก็บ่ทันออกพี่น้อง ฝนหัวก็ตก ออกแต่เห็ดผึ้งหญ้าป้องนั่นล่ะจ้า ล้างไว้ลวกไว้ เอาไว้ท่าลวก ลวกแล้วก็แช่ฟรีซไว้ เอาไว้ท่ากินยาม ยามเห็ดบ่มี แซ่บคือกันพี่น้อง บ่ค่อยมีขี้ดิน เพราะว่าเราเอาขี้ดินออกแล้ว เราปาดขี้ดินออกแล้ว ก็สิมีแต่ใบไม้จักหน่อย โอ้ย อ่อนซอนชาติ เบิ่งพี่ดอกพี่น้อง เบิ่งดอกนี้ติล่ะ โอ้ย ปานเห็ดปลูกพี่น้อง งามคักงามแน่ มาล้างเห็ดซอยกันเด้อ เบิ่ง เบิ่งดอกนี้พี่น้อง <laughs> คือตาแพงแท้ คือตารักแท้เบิ่งแหน่ เอ้ย งามคัก อื้อ แต่ดอกงามงาม สะออน พู้นน่ะ ล้างก่อน ล้างหลายหลายน้ำ ล้างหลายหลายน้ำ เดี๋ยวมันสิมีขี้ดินมันสิแหงะ มันสิหัก นี่ โอ้ย จั่งแม่นงามคัก อืม ล้างขี้ดินออกพี่น้อง มันสิได้เสร็จแกงแซ่บๆ แกงใส่ผักติ้วแซ่บคักพี่น้องเอ้ย สับเด้อบัดนี้ เบิ่งแหน่จ้าดอกเห็ดแหม งามคักงามแน่ ดอกงามอีพ่ออีแม่ โอ้ยพี่น้อง สะออนคัก ลวกไว้ถ้าแกงไปวัดมื้ออื่นนำจ้า มีแต่ดอกงามๆ ออนซอน บ้านพี่น้องมีบ่เห็ดอันนี้ สีดอกก็งามเด้พี่น้อง แกงก็แซ่บคือกัน เห็ดเผิ้งแกงแซ่บ หาอยู่ห้วยอยู่ภูเขา บ้านตักติดเขา ติดภูลังกา ออนซอนดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เอ้ย จะมันงามคักเบิ่ง ขาก็ใหญ่ปานเห็ดปลูก เบิ่งแหน่ โอ้ ได้ฟักได้ฝานเอาพู้นล่ะใหญ่โพด สั่วสิเฮ็ดเวียกแล้วแต่ละมื้อพี่น้อง อาบน้ำก็สวย เวียกบ่แล้วก็บ่ได้อาบดอกน้ำ ฝนก็รินยอกแยกยอกแยก ยามเห็ดออกเนาะพี่น้อง ยามฝนเข้าหน้าฝนแล้ว เอ้ย สะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกน้อยๆนี่จ้ะ น้อยๆอ้วนๆนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เห็ดธรรมชาติเห็ดบ่ได้ซื้อเก็บก็ม่วน มันมีอีมิข้อยออกแล้วติ งามคักจ้า บ่อยากพากเลย สมกับท่า สมกับท่าเห็ดออก สมกับท่าอยากเก็บเห็ด อืม เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย แกงคือสิแซ่บ มื่นรวยๆ ไปแล้วนี่ เห็ดอิหยังก็แกงบ่แซ่บคือเห็ดเผิ้งเด้อ ตักมักคักเห็ดเผิ้ง อยู่บ้านนี่มีเห็ดเผิ้งหลาย หลายสายพันธุ์พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งไข่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งตับเต่าก็แซ่บคือกัน เห็ดเผิ้งหางนกยูง เห็ดเผิ้งซาก เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งคาม เห็ดเผิ้งทาม มีหลายจ้า หลายชนิด จั่งซี้ล่ะเนาะอยู่บ้านเรา กินเห็ดกินหอนกินแนวกินตามฤดูกาลพี่น้อง คันหมั่นก็บ่ได้ซื้อ คันหมั่นหา บ่ได้ซื้อ ม่วนพร้อมไปหา เฮ็ดแล้วแล้วก็สิลวกไว้พี่น้อง มันกินบ่เบิดดอกมันได้หลายจ้า ลวกไว้ แกงไปวัดพร้อม เอาไว้ท่ากินเจ้าของพร้อม ลวกใส่ฟรีซไว้ ก็กินก็ได้โดน ข้ามปีพู้นเด้อพี่น้อง เป็นปี เป็นปีก็เอามาแกงได้คือเก่า เราลวกไว้แล้วเราก็ฟรีซไว้ ลวกไว้ ใส่ถุง ใส่ถุงแล้วเราก็เอาเข้าช่องฟรีซ มักเบิดเรือนจ้าแกงเห็ด ลูกชายแฮ่งมักหา มักหา มักเข้าโคกเข้าป่าตั่วอ้ายน่ะ อื้อ มีแต่ดอกงามงาม ปานปลูกไว้เอาโลด อื้อ พี่น้องเอ้ย งามงามงาม เฮ็ดอวยสวยปานนางสาวไทยคือว่านั่นล่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างเห็ด เก็บเห็ด แกงเห็ด จักแม่นม่วนเด้อยามนี้ นี่ขา โอ้ นางอ้วน <laughs> นางอ้วนก็นั่งเบิ่ง แล้วล่ะพี่น้องมันสิไปลวกจ้าบัดนี้ เบิ่งแหน่เต็มกะละมังน้อยหนึ่งเอาโลด อู้ พี่น้อง งามงามเลยจ้า บัดนี้ก็สิไปลวกเด้อพี่น้องเด้อ จักแม่นงามพี่น้องเอ้ย